พร้อม5 4 3 2
ทำไมพี่ต้องได้ของขวัญด้วย วันนี้ไม่ใช่วันเกิดพี่สักหน่อยทำไมพี่ต้องได้ของขวัญทุกครั้งที่เป็นวันเกิดของคนอื่น ไอเนี่ยฉันก็ไม่อยากได้ ใครใครเขามีแล้ว มันจะมีประโยชน์อะไร ไอเนี่ยฉันก็ไม่อยากได้ แม่ซื้อให้พี่แต่พี่ไม่ชอบเพราะสีไม่สวย แม่เลยไหมฉัน แล้วก็ไอ้นั่น ไอ้โน่นก็เป็นของที่พี่เคยใช้แล้วทั้งนั้นทำไมฉันต้องใช้ของที่เหลือได้กับพี่ เห็นชัดๆผมแม่ลำเอียง อะไรก็พี่ พี่วิเศษมาทุกอย่าง เรียนก็เก่ง เล่นกีฬาก็เก่ง ใครไปใครมา แม่พูดถึงพี่ให้เขาฟัง ฉันน่ะสะใจจริงๆที่แฟนพี่เขาทิ้งพี่ไปผมพี่มันจืดชืดไร้อารมณ์เหมือนที่พ่อบอกไม่มีผิด พ่อบอกว่าโบ๊ทแกทำให้พ่อสดชื่นมันยืนอยู่บนเนินเขาไม่เหมือนพี่ของแกในคนนั้นจืดชืดเหมือนเสา ถึงจะเป็นเสาที่หุ้มทอง แต่ก็แข็งทื่อน่าเบื่อจะตาย โอ้ย สะใจจริงๆ
คัดครับโอเค